สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้ครับเรามาเทฐานรากกันนะครับ เป็นคอนกรีตฐานรากนะครับ หลังจากที่เราตั้งแบบเสร็จเมื่อวานแล้วนะครับ เราก็กำลังลำเลียงคอนกรีตนะครับ เพราะว่ารถมิกเราอยู่หน้าบ้านนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้ามาหน้างานได้ เพราะว่าฝนตกนะครับ มันลื่นนะครับ ล้อฟรีนะครับ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศครับ ก็เรียงกันมานะครับ ก็กำลังจะย้ายรางนะ เทได้ก็เพิ่งสองต้นเองนะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ นะครับ เราก็จะเทจากด้านในนะครับ ออกมาสองต้นนี้เป็นสองต้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะทำการเทเนาะ เป็นบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งรับแขก แล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวพี่ชายนะครับ ที่ไว้วางใจผมและทีมงานนะครับ ก็เพิ่งจบอีกหนึ่งหลังไป แล้วก็มาขึ้นหลังนี้นะครับ และอีกหลังหนึ่งก็กำลังจะขึ้นโครงสร้างหลังคานะครับ ก็ยื่นมือต่อมือเอา ก็เทแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้รางก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ไม่เกิน 2 เมตรเนาะ ถ้าเกิน 2 เมตรนี่เราก็ต้องให้ใช้รางช่วยนิดนึงนะครับ เป็นสองต้นที่เทไปแล้วนะครับ สองต้นแรกนะครับ
มันเครียด เออ มันเครียด คือมันล้นนั่นแหละ
นี่ก็ต้องเทเสร็จแล้วก็ต้องลำเลียงกระแป๋งไปให้ทีมงานตักที่กระบะเนาะ เพราะว่าหน้างานเรามันเข้าได้แค่หน้าบ้านนะครับ เรารถก็ติดหล่มด้วยนะครับ ติดหล่มล้อนึงนะครับ เดี๋ยวเอาปูนออกเสร็จก็เข้ามาได้ตามปกติเนาะ นี่เช้าวันนี้ครับ ตอนนี้เราก็เทฐานรากเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เทเสร็จทุกหลุมแล้วครับ นี่ก็เป็นงานเทคอนกรีตฐานรากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สเต็ปต่อไปก็จะเป็นการ เข้าแบบเสาตอม่อแล้วก็เทคอนกรีตเสาตอม่อนะครับ ระดับตอม่อก็ประมาณ 80 เซนเนาะ นี่ที่ตัวเดิมที่เราทำไว้ นะครับ นี่สองต้นนี้นะครับ เทระดับเดียวกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ